ก็ ก็สวัสดีค่ะทุกคนงานวันนี้เรา เราก็จะมาบอกว่า เออ อะไรนะ คือว่าเราอะเรา ไอ season เนี่ยไอไอ ไอโรงเรียนหรรษาเนี่ย คือจะบอกว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนเราบอกว่า Mini World อะลบไปแล้ว แล้วก็บอกว่าเขาโหลดใหม่แล้วมันก็ค้าง คือเพื่อนเราไม่อยากเล่น Mini World แล้ว คือเล่นแต่ Blockman Go แล้วเราก็ไม่มีเรื่องของการศึกษาแล้วต้องต้องดูคำตอบก่อนเราพิมพ์ไปในไลน์นะคะ ต้องดูคำตอบก่อนว่าเพื่อนจะเล่นต่อไหม ถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเราก็จะลบโรงเรียนหรรษานะคะ เรามีอะไรจะมาให้ดูค่ะ เรา อ่ะ เราได้สร้างโรงเรียนนะคะ นี่ประมาณหนึ่งแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้มาช่วยสร้างก็ดูจากในนี้ก็ได้ค่ะ แล้วของเต็ม สร้างจนของเต็มเลย ถามว่าใครสร้างคะคือเราสร้างเองค่ะ บางทีเพื่อนก็สร้างนะคะ เพื่อนก็ช่วยสร้าง บางทีก็สร้างคนคนเดียวก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะสร้างมากกว่าเพื่อนนะคะ เพื่อนมันไม่ค่อยช่วยอะไรหรอก ช่วยมาแค่ จำนวนหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ monster ก่อน monster เยอะ นี่คือโรงเรียนนะคะ แต่ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ ได้ประมาณชั้นหนึ่งส่วนประมาณ ชั้นหนึ่ง ชั้นล่างเนี่ยได้ประมาณ อืม น่าจะประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง เหลือตรงตรงเฟอร์นิเจอร์ในห้องคีย์บอร์ด แล้วก็ ตรงตรงเนี้ยเป็นส่วนจะเป็นส่วนของ เออห้องอนุบาลนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำเลย นะคะ แล้วก็จะ กำจัด monster ก่อน มันชอบมี มันชอบมาอยู่ในโรงเรียนนะฮะ อ่า เพราะว่าเราปรับไฟไม่สว่าง ที่ไม่สว่างเพราะว่า โรงเรียนเราตอนเช้ามันจะเช้ามันจะดูสว่างใช่ไหมคะ แต่ว่า เอ่อ ปกติเราจะใช้ตัวนี้เนาะ ขี้เกียจขี้เกียจเออขี้เกียจยิงก็ โอ้โห ทุกคนดูดิ อย่างเยอะเลย monster เนี่ย โอ้โห เราก็จะปักนะคะ ให้ monster มันหายไปนะคะ อย่าอย่าอย่า เออไม่ต้องขนาดนั้นหรอก เดี๋ยว map พัง อ่า ตรงนี้ก็คือที่จริงมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ว่าคือเพื่อนเรามาสร้างเต็นท์นะคะ เพื่อนเราไม่รู้ว่า เพื่อนเราไม่รู้ว่าต้องสร้างหรือไม่ ตอนแรกก็จะห้ามแล้วนะ แต่ถ้า ถ้าเราลบก็จะเสียใจไป เดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจนะฮะ อันนี้คือโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ ตรงนี้คือเจลนะคะ เพื่อนคือเพื่อนทำเราไม่ได้ทำนะคะ แต่โต๊ะนี้เราวางเองนะคะ อันนี้คือเดินไปตรงกระบองเพชรมัน หายไปไหน ตรงนี้มันหายไปไหน คือเราจะเอาอะไรออกดี เอาอันนี้ออกไหม เราไม่ได้ใช้ เราก็จะ ใช้กระบองเพชรนะอยู่ตรงพืช พืช กระบองเพชร เอ่อ ใครที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเสียงเบาไปหน่อย อ่า ตรงนี้อีก โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เออ ที่สแกนหัวนะคะ แบบอันนั้นอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเสมือนจริงแล้วคือเรา ใช่ต่อสายไฟแล้วก็ทำแบบนี้ปิดไฟปิดไฟ นี่ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ อันนี้ห้องน้ำชาย อันนี้ห้องน้ำหญิง อ่าฮะ ด้วยความแคบเราก็จะเอาแบบแคบๆแบบเนี้ย มีแค่เนี้ย ถ้าเราใส่อันเนี้ยมันจะเข้าไม่ได้ ใส่ตัวเนี้ย เดี๋ยวเอามาให้ดู เนี่ย ถ้าเราใส่ตัวเนี้ยมันจะเข้าไม่ได้นะคะ นี่มันจะเข้าไม่ได้ มันก็จะเข้าได้อยู่หรอก แต่มัน ตอนแรกมันเข้าไม่ได้ไม่ใช่หรอ เออ ตอนแรกมันเข้าไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเข้าได้แล้ว แต่คือเราไม่ใส่มันเกะกะ อืม อุ๊ย เพื่อน เพื่อนมาตกแต่งทำไมเนี่ย เราไม่ได้อยากได้ เรา โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องสหกรณ์นะคะ อ่า โอ้เริ่มมืดละ เอ่อ ปัก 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 ฝนตกอีก นอนเลยไหม นอนเลยไหม เอาเตียงนอนมา ขี้เกียจหยิบอันเตียงหรูหรา เราต้องใช้เตียง เตียงที่เราไม่ได้ซื้อมา โอเค ใครเออเราที่เรามาเนี่ย เพราะว่าเราจะมา เออเราจะมา บอกว่า เราสามารถมาช่วยสร้างได้นะคะ คืออันที่เราสร้างไม่เสร็จแน่เราอยากให้เพื่อนๆมาช่วยสร้างนะคะ คือเพื่อนเราไม่ว่างนะคะ เราก็ คือเราก็สร้างคนเดียวก็ไม่ไหวอะเนาะ เอาแล้วเราอยากได้เพื่อน เพื่อนบางคนเออมาแล้วก็ออกนะคะ จะไม่ค่อยว่าง ใครที่ว่างนะคะ สามารถมาหาเราได้ที่ ไอ ดี นี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ละได้ใต้คลิปนะคะ หรือใต้เม้นต์ก็ได้นะคะ ใครที่มองใต้คลิปไม่ออกก็เอาใต้เม้นต์ก็ได้ค่ะ อ่า เออ ใครที่เข้ามาแล้วในแมปนี้นะคะ เราจะเล่นประมาณ อืม ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ ไม่รู้สิ เดี๋ยว ตอนนี้ เออ ตอนนี้บ่ายสี่นะคะ จะบ่ายห้าแล้ว เดี๋ยวบ่ายบ่ายสี่ครึ่งนะคะ เรา เอ้ยใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราก็จะกำหนดเวลาไว้ใต้เม้นต์หรือใต้คลิปนะคะ เดี๋ยว ใครที่เข้ามาแล้วก็บอกว่า เราเออเออมาจากช่อง แอม วาสิตานะคะ แต่ใครที่พิมพ์เม้นต์ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าก็สำหรับคนที่พิมพ์ใน Mini World ไม่เป็นนะคะ หรือใครที่ไม่ได้เล่น Mini World ก็ไม่ต้องเข้ามานะคะ ใครที่เล่น Mini World ก็เข้ามานะคะ ที่เราไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าเออ เราไม่ได้สมัครนะคะ เราสมัครไม่เป็นเราต้องให้พี่สมัครนะคะ เอ่อโอเค ใครที่อยากเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้น่าจะสี่โมงแล้วเนาะ เนี่ยไอตรงเนี้ยมันบังโอ้นี่ไง ตอนนี้หกโมง ไปสี่โมงห้า นะคะ สี่โมงห้านาทีเราก็จะเจอกันประมาณสี่โมงสี่โมงสิบนาทีนะคะ สี่โมงสี่โมงแล้วก็เลขสิบอะค่ะ บ๊ายบายทุกคน อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เสียงว่าก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีขอแห้งนิดนึง